อั้ม พัชราภา 26 ปีในวงการบันเทิงทีมงานเบื้องหลังเล่านิสัยในกองถ่ายแบบนี้ ล่าสุดวันนี้ วันที่ 22 กรกฎาคม 2566 แฟนเพจ Facebook อั้ม พัชราภาชัยเชื้อเอาแพตราป้าแฟนคลับ ได้ออกมาโพสต์ข้อความของทีมงานเบื้องหลังที่ชื่นชม อั้ม พัชราภาเผยถึงความเป็นมืออาชีพในการทำงาน โพสต์ดังกล่าวระบุข้อความว่า สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการทำงานร่วมกับพี่อั้ม พัชราภาคือวินัยของการเป็นนักแสดง ความรับผิดชอบในหน้าที่ความชัดเจน ความพร้อมและตรงต่อเวลา เขาจะมาถึงกองก่อนเวลานัดเสมอเสมอรับผิดชอบต่อหน้าที่ทำการบ้านไม่บกพร่องไม่ให้ใครว่าได้เลยชัดเจน คือต้องทำอะไรอย่างไรเมื่อไรความพร้อมก่อนเข้าฉากเปลี่ยนชุดเลยพร้อมเข้าฉากตลอดเวลา ไม่ชอบให้ใครรอและไม่ชอบรอใครเลยต้องพร้อมตลอดเวลา ที่สำคัญฉันจะไม่สวยออกสื่อเด็ดขาดตลอดระยะเวลาหลายเดือน ก็ได้เรียนรู้สไตล์การทำงานร่วมกัน ไว้เนื้อเชื่อใจกันได้เข้านอกออกในพื้นที่ส่วนตัวได้ เราก็สบายใจงานราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดี ตลอดการถ่ายทำ